สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษกับครูเชอรี่ English Bright นะคะ วันนี้เชอรี่กลับมาแล้วค่ะ กับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ สองร้อย คำที่เหมาะกับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบ TOEIC หรือ Admission นะคะ หรือจะเป็น ไอ เอลส์ TOEFL อ่าหรือจะนำไปใช้จริงในชีวิตการทำงานก็ได้นะคะ เหมาะสมเลยนะคะ เราไปดูกันเลย Contract สัญญา Assure รับรอง Determine กำหนด Engage มีส่วนร่วม Establish ก่อตั้ง Provide จัดหาให้ Resolve ตกลงใจ Specific โดยเฉพาะ Obligation ภาระหน้าที่ Attract ดึงดูด Compare เปรียบเทียบ Consume บริโภค Competition การแข่งขัน Convince โน้มน้าว Fad แฟชั่นสมัยนิยม Inspiration แรงบันดาลใจ Persuade ชักชวน Productive อุดมสมบูรณ์ Attraction สิ่งจูงใจ Attractive มีเสน่ห์ Comparable เปรียบเทียบได้ Competitive ซึ่งแข่งขันได้ Satisfy ทำให้พอใจ Characteristic ลักษณะพิเศษ Consequence ผลลัพธ์ Consider พิจารณา Imply บอกเป็นนัย Reputation ชื่อเสียง Variety ความหลากหลาย Characterize แสดงลักษณะเฉพาะ Considerable ค่อนข้างมาก Protection การป้องกัน Reputable มีชื่อเสียง Requirement ความต้องการ Demonstrate แสดงให้เห็น Develop พัฒนา Evaluate ประเมิน Gather รวบรวม Primarily อย่างสำคัญ Risk ความเสี่ยง Strategy กลยุทธ์ Substitution การแทนที่ Conference การประชุม Accommodate จัดที่อยู่ให้ Attend เข้าร่วม Location ที่ตั้ง Register ลงทะเบียน Select เลือก Session การประชุม Accommodation ที่พัก Ignore เพิกเฉย Arrange จัดเตรียม Associate ซึ่งเกี่ยวเนื่อง Selective ซึ่งเลือกเฟ้น Access เข้าถึง Allocate แบ่งสรรปันส่วน Compatible เข้ากันได้ Display นำเสนอ Duplicate ทำซ้ำ Failure ความล้มเหลว Capacity ความสามารถที่จะรับได้ Durable ทนทาน Reduction การลดลง Initiative ความริเริ่ม Stock คลังสินค้า Physical เกี่ยวกับกายภาพ Provision การจัดหา Recur เกิดขึ้นอีก Appreciate เห็นคุณค่า Code หลักเกณฑ์ Replace แทนที่ Expose เผยออกมา Glimpse เหลือบมอง Practice ฝึกซ้อม Reinforce ทำให้แข็งแรงขึ้น Practical ที่ใช้ได้จริง Verbal ทางคำพูด Facilitate ทำให้สะดวกขึ้น Network เครือข่าย Process กระบวนการ Revolution การปฏิวัติ Expertise ความเชี่ยวชาญ Skill ทักษะ Technical ทางเทคนิค Assemble ประกอบ Hesitate ลังเล Mention กล่าวถึง Revise ทบทวน Complicate ทำให้ซับซ้อน Abundant มากมาย Accomplish ทำสำเร็จ Candidate ผู้ท้าชิง Profile ข้อมูลโดยรวม Qualification คุณสมบัติ Recruit จ้างคนใหม่ Submit ส่งมอบ Qualify เหมาะสม Ability ความสามารถ Apply นำมาใช้ Conduct ประพฤติ Generate ผลิต Reject ปฏิเสธ Success ความสำเร็จ Succeed ประสบความสำเร็จ Basis รากฐาน Aware ตระหนักรู้ Benefit ผลประโยชน์ Compensate ชดเชย Eligible เหมาะสม Negotiate เจรจาต่อรอง Raise ทำให้เพิ่มขึ้น Retire เกษียณ Base ฐาน Beneficial มีประโยชน์ Flexible ยืดหยุ่นได้ Achievement ความสำเร็จ Contribute มีส่วนทำให้ Dedicate อุทิศ Loyal ซื่อสัตย์ Merit คุณความดี Obvious เห็นได้ชัด Promote ส่งเสริม Recognize จำได้ Bargain ต่อรอง Behavior พฤติกรรม Expand ขยาย Explore สำรวจ Fulfill เติมเต็ม Merchandise สินค้า Strict เข้มงวด Diversify ทำให้หลากหลาย Enterprise บริษัท Essential จำเป็น Maintain รักษาไว้ Obtain ได้รับ Inventory สินค้าคงเหลือ Smooth ราบรื่น Source แหล่งที่มา Essence สาระสำคัญ Functional ใช้การได้ Minimize ทำให้ลดลง Maximize ทำให้มากขึ้น Supply จัดหาให้ Accurate แม่นยำ Integrate ผสมผสาน Sufficient เพียงพอ Minimum จำนวนที่น้อยที่สุด Maximum จำนวนที่มากที่สุด Compile รวบรวม Discount การลดราคา Efficient มีประสิทธิภาพ Estimate ประมาณ Impose บังคับให้มี Prompt พร้อม Adjust ปรับเปลี่ยน Crucial สำคัญ Tedious น่าเบื่อหน่าย Verify ตรวจสอบ Reflect สะท้อน Restrict จำกัด Signature ลายเซ็น Transaction การซื้อขาย Acceptable ซึ่งยอมรับได้ Caution การตักเตือน Deduct ทำให้ลดลง Accumulate สะสม Asset สินทรัพย์ Budget งบประมาณ Debt หนี้ Outstanding โดดเด่น Profit กำไร Attitude ทัศนคติ Commitment ข้อผูกมัด Conservative อนุรักษ์นิยม Fund ทุน Invest ลงทุน Resource ทรัพยากร Wisdom ปัญญา Joint ที่ร่วมกัน Preparation การเตรียมตัว Level ระดับ Response ตอบโต้ Realistic เป็นจริง Yield ให้ผลผลิต Collaboration การร่วมมือ Concentrate มีสมาธิ Disrupt ทำให้ยุ่งยาก Optional เป็นทางเลือก Agenda กำหนดการ Priority ลำดับความสำคัญ Progress ความก้าวหน้า Adhere เกาะติด Length ความยาว Period ระยะเวลา Conclusion ข้อสรุป Conform ทำให้เหมือนกัน Enhance ทำให้ดีขึ้น Inspect ตรวจสอบ Anxiety ความวิตกกังวล Assume ทึกทักเอา โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สองร้อย คำนะคะสำหรับการเตรียมตัวสอบหรือนำไปใช้จริงนะคะ สามารถฝึกได้นะคะ เล่นซ้ำไปซ้ำมานะ เดี๋ยวก็จำได้เองนะจ๊ะ แล้วก็คำความหมายนะคะของบางคำเนี่ยอาจจะมีความหมายนอกเหนือจากนี้นะคะ แต่ที่ความหมายที่เชอรี่นำมานำเสนอเนี่ยก็เป็นความหมายที่น่าจะใช้บ่อยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ก็ยังไงก็ subscribe คลิกไลค์ได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้กดแชร์ได้นะ แล้วก็ติดตามเชอรี่ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชอรี่ ดอท English bright นะคะ วันนี้ครูเชอรี่ลาไปก่อนนะคะ Keep learning English guys. Bye.